สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ทักทายช่วงบ่ายแก่ๆนะคะ กับผ้าไหมสีสดใส เป็นไหมบ้านนะคะ ทั้งพุ่งและยืน ทอฟืมไม้หน้าผ้า 98 เซนนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าชุดเกือบเต็ม 4 เมตรนะคะ 3 เมตรกว่าเกือบเต็ม 4 เมตร ถ้าแบ่งผ้าครึ่งเป็น 2 เมตรก็จะถุงผ้าก็จะประมาณ 193 เซนนะคะ ผืนนี้ลายตังเกาะปากานะคะ ดอกไม้จะปรากฏอยู่บนลายผ้าของสุรินทร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผืนนี้สีส้มนะคะ จะส้มสะท้อนส้มมากกว่าในคลิปช่วงนี้นะคะ เป็นไหมบ้านทอ6ตะกอลายเม็ดพริกไทย โดยพื้นของผ้าจริงๆจะเป็นน้ำตาลส้มเหมือนช่วงนี้นะคะ แล้วก็ลายดอกก็จะมีสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีขาวนะคะ ตัวพื้นเส้นยืนช่วงนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ในคลิปนี้จะต้องเหลือบออกมาแดงออกมาทางแดงนะคะ จริงๆจะเป็นสีชมพู ผ้าไหมเส้นเล็กเป็นไหมน้อยนะคะ ทั้งพุ่งทั้งยืน ความที่ผ้าพับเอาไว้นานก็เลยดูเหมือนแข็งๆ จริงๆอาบน้ำยาแล้วนะคะ ถ้าได้ลงน้ำอีกสักครั้งหนึ่งผ้าก็จะนุ่มพลิ้วเลย สีจริงของผ้าจะเป็นช่วงตรงนี้นะคะ ทอฟืมไม้ค่ะ ผ้าชุด 3 เมตรกว่าเกือบ 4 เมตรก็จริงนะคะ แต่พอเราทบนุ่งทบครึ่ง ก็จะเหลือผ้าประมาณ 194 เซน แล้วก็นำมานุ่งเหมือนเป็นผ้า2 เมตรแบบนี้ ก็สามารถนุ่งได้สวยงาม ผ้าดูไม่ตุง ดูไม่ใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นไหมเส้นเล็ก เป็นไหมน้อยไหมบ้าน ช่างทอผ้าโบราณโบราณของเราก็ทำสีสดใสไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ผืนนี้เป็นลายโบราณ ท่านผู้ชมสังเกตตรงเชิงนะคะว่าขอบเชิงที่แบ่งระหว่างท้องผ้ากับลายเชิง ลายช่วงนี้จะดูเล็กมาก เนื่องจากไหมเส้นเล็กนะคะ ตรงนี้บางคนจะเรียกว่าต้นตาล คนเฒ่าคนแก่บางคนก็จะบอกว่าเป็นเชิงเทียนนะคะ ทั้งต้นตาลทั้งเชิงเทียนก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ผ้าทอเรียบร้อยมาก เส้นขอบผ้าตรง ริมผ้าตรงเป็นเส้นตรงสม่ำเสมอ แล้วก็ทอสอดริมแบบนี้นะคะ ทางเชิงบนเชิงล่าง ผ้าสีสดใสนะคะ ผ้านุ่ม ผ้าสวย ท่านสามารถรับได้ทั้งชุดหรือจะแบ่งครึ่งก็ได้นะคะ แบ่งเป็น2เม็ดก็ได้ ถ้า2เม็ดก็จะตกอยู่ที่ไม่เต็ม2เม็ดนะคะ ประมาณเม็ด93เซน ก็จะตกอยู่ที่ผืนละ 4,500 บาทนะคะ เป็นไหมบ้านทั้งพุ่งและยืน ท่านใดถูกใจทักทายมานะคะ รับทั้งชุดก็ได้ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ท่านผู้ชมสังเกตน้ำหนักการทิ้งตัวของเส้นไหมนะคะ ที่จริงที่ได้นำผ้านี้ออกมามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งแนะนำว่าทำไมไม่มีผ้าสีส้มออกมาเลย ก็เลยนึกได้ว่า มีผ้าผืนนี้พับเอาไว้ในตู้ก็เลยเอาออกมานะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านใน ด้านนอกจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีนี้ด้านนอกด้านใน ไหมเส้นเล็กมากค่ะผืนนี้ ถูกใจทักทายกันมานะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ